เดเดเป็นทาอยู่หันจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าวกล่องนี้จะเอาไปที่ไหนครับ
มูลน้อยค่ะ
ไปมูลน้อยไปแจกให้กับใครครับ
ให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมค่ะ
โอ้ครับผม
ขึ้นมาไม่ได้ต้องเอาเรือไปส่งค่ะ
ผมเลือกคนจะมาจอด ดีต้องพี่
มีที่เนี่ยมีชัวร์
เออ
เบิดอะไรเนี่ย
นี่นี่
บอบอพยายสาร
พ่อใหญ่ครับ เอาข้าวเป็นไตครับ
เอาไปสุดปากมูลน้อยครับ
ชุมชนปากมูลน้อยเหรอครับมีมีกี่คนครับ
มีเก้าสิบคนครับ
เก้าสิบคนเก้าสิบคนแล้วเรามารับอย่างนี้เอ่อ
ทุกวันครับ
มารับทุกวันเหรอครับ
ทุกวันครับ
โอ้แจกทั่วถึงไหมครับ
ทั่วถึงครับ
ทั่วถึงอาหารพอทานไหมครับ
พอทานครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
หลายหลาย
ขอน้ำหลายๆเลยครับ
น้ำหลาย
คุณยายได้ข้าวเลยบ่ครับ
ค่ะ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่คุณยายทานแต่ละมื้อนี่อิ่มบ่ครับ
อิ่มจ้ะ
อิ่มนะครับ คุณพี่ครับทานจักคนครับ
สามคน
สามคน
จ้ะ
โอ้ยจะเป็นเพิ่นจะเป็น จะได้บุญได้หยังอยู่หรอกค่ะเพิ่นมาเฮ็ดมาให้กินมาซอยพวกน้ำท่วมนี่นะคะ
จักมื้อแล้วครับ
โอ้ยกับเป็น บ่แม่นสิเดือนกว่ากับสองเดือนแล้วบ่คะ
เดือนกว่าสองมาทุกมื้อเลยบ่ครับ
มาทุกมื้อเลยค่ะ อุ้ย อุ้ย ตักไปบ่ได้ก็ไม่ได้ก็
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับผอครับ พอดีเมื่อกี้ผมอยู่ที่วัดสุปัตครับเห็น ทีมงานของเทศบาลนครกำลังแจกข้าวกล่องนะครับให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
ครับผมเห็นว่าเห็นว่าทำแจกมาแจกอย่างเงี้ยทุกวันเลยว่าเรามีวัตถุประสงค์ยังไงครับถึงได้มาทำอาหารไปแจกผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
สืบเนื่องจากที่เราประสบอุทกภัยกันนะครับ ทั้งหมด สิบแปด ชุมชนนะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในประมาณ เจ็ดพัน คนนะตอนนี้ขณะนี้คือประมาณ แปดพัน คนคิดว่าน่าจะ ดูแลเขาส่วนหนึ่งตามกำลังศรัทธาของของเรานะครับนั่นก็คือ หุงหาอาหารเย็นให้เขาซึ่งในการทำนี้เนี่ย ในช่วงแรกเราก็ได้ริเริ่มร่วมกับทางเหล่ากาชาดนะครับการประกอบอาหารเราเนี่ยเราเริ่มมาประมาณเกือบสองเดือนนะครับทุกมื้อ มื้อเย็นครับ ส่งทุกศูนย์ทุกจุดอพยพนะครับ ก็ ไหนๆก็มาแล้วก็อยากจะเชิญเข้าไปชม ของจริงกันนิดนึงครับในเรื่องของการเตรียมการประกอบครับเชิญครับ
ค่ะดิฉันนางสุรางค์ ปัสบาลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลค่ะเป็นนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารนะคะท่านรจนากันตินันนะคะอยากจะให้ผู้อพยพนะคะจากภัยน้ำท่วมนะคะได้มีอาหารที่ สะอาดนะคะสุกแล้วก็ได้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 ทานนะคะที่ปรุงสุก
อ๋อแจกทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันเลยค่ะ
วันละกี่ครั้งครับ
วันเอ่อวันหนึ่งครั้งค่ะวันหนึ่งครั้งเป็นมื้อเย็นค่ะมื้อเย็นค่ะ
วันละหนึ่งครั้งเป็นมื้อเป็นมื้อเย็นนะครับโอ้อย่างนี้เราแจกกี่ชุดครับเนี่ย
เอ่อวันหนึ่งเนี่ยสองพันสี่ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยชุด
คนค่ะเป็นคนค่ะเนื่องจากว่า
อ๋อเรานับเป็นคน
เป็นคนค่ะเพราะว่าบางจุดเนี่ยที่พี่น้องประชาชนขึ้นมาไม่เยอะเราก็จะทำเป็นข้าวกล่องแจกส่งตามจุดแต่ถ้าจุดไหนที่อยู่กันเยอะๆห้าสิบคนขึ้นไปหกสิบคนขึ้นไปเนี่ยเราจะใส่เป็นหม้อแล้วก็ไปตักแจกแบ่งเป็นทีมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเอ่อน้องนะคะ
วันหนึ่งเรา ตักข้าวกี่ชุดครับเนี่ย
ประมาณห้าร้อยกล่อง
ห้าร้อยกล่อง
อันนี้เฉพาะกล่อง
ถ้าเป็นหม้ออย่างนี้นี่วันหนึ่งกี่หม้อครับ
ถ้าสองร้อยห้าสิบก็จะตกประมาณสามหม้อ อันนี้ข้าวสิบสามหม้อกับข้าวสามหม้อ ชื่อต้อมค่ะ
ชื่อต้อมนะครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ต้มจืดอยู่ค่ะ
กำลังทำต้มจืดโอ้โหปริมาณหม้อขนาดนี้เราทำกี่หม้อครับเนี่ย
สิบแปดหม้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออใช่ค่ะไอ้คุณนาท่านรองขอบคุณค่ะอ๋อ ไอ้ทำหน้าที่ทุกอย่างค่ะ ไอ้จ่ายกับข้าวแล้วก็ดูแล เครื่องปรุงเครื่องอะไร และซื้ออุปกรณ์ซื้อผักซื้ออะไรให้แบบครัวเขาทำให้สะอาด ต้องเน้นความสะอาดค่ะ
รถรถไอพี่น้องออกไปแล้วครับสงสัยหยิบไปผิดหม้อเห็นว่า
สวัสดีครับตอนนี้อาหารเตรียมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เอ่อจะรถคันนี้ไปส่งที่จุดไหนครับ
ชุมชนบ้านสุปัตครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน